สวัสดีทุกคนครับ
So hello everybody.
ก็วันอาทิตย์นี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์สุดท้ายของปีนะครับ
So this week is the last week of this year.
ผมก็ได้ขึ้นหัวข้อนะครับบนจอนะครับให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับปีนี้นะ ครับ
So the topic uh, is on the screen. Let's thank God for this year.
เราทุกคนนะครับทุกทุกครอบครัวก็ก็เจอเรื่องทั้งที่ดีและก็ไม่ดีในปีที่ผ่านมานะครับ
Everyone in uh, and every family have experienced uh, both good things and bad things in the last year.
ก็รู้ว่าทุกคนก็มีเรื่องที่ดีๆเยอะแยะเกิดขึ้นกับชีวิตนะครับ
And I know that you have experienced uh, many good things.
เอ่อแล้วเรื่องที่ยากๆก็เกิดขึ้นเยอะด้วยนะครับ
At the same time, you guys are experiencing uh, bad things or difficulties.
แต่อยากจะให้เราจบปีนี้เนี่ยด้วยการขอบคุณพระเจ้าทั้งเรื่องที่ยากแล้วก็เรื่องที่ดีนะครับ
But I would like all of us to uh, end this year with uh, giving thanks to God, and we will end this year well.
เอ่อนะครับก็ให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับทั้งเรื่องที่ยากและก็เรื่องที่ที่เราชอบนะครับ
So we want to give thanks to God for both good things that happen to us at the same time or the difficulties. We also want to give thanks to God.
มาดูข้อพระคัมภีร์นะครับผมขึ้นไว้ให้บนจอนะครับ
Let's look at the scripture.
สิ่งที่พระเจ้าประสงค์ในชีวิตท่านในพระเยซูคริสต์คือการกล่าวขอบคุณพระองค์ในทุกกรณี
Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus.
ผมขีดเส้นใต้คำว่าพระเจ้าประสงค์นะครับ
And I underline the word God's will.
เอ่อที่ผมขีดเส้นใต้คำนี้เนี่ยก็เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พระเจ้ามองว่าสำคัญนะครับ
And I underline that because God thinks this is very important.
เอ่อเป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราทำอย่างจริงจัง
It's what God wants us to do it seriously.
นั่นก็คือการที่เราจะขอบคุณพระเจ้าในทุกๆเรื่องนะครับ
It's just one, uh, God wants us to give thanks to Him in everything.
ทั้งเรื่องที่เรารู้สึกชอบนะครับ
For those things that we like,
เรื่องที่เรารู้สึกพอใจและก็ดีใจ
what we are happy with and we are pleased with.
รวมถึงเรื่องที่เรารู้สึกยากนะครับ
And at the same time, for those things that we think is very hard,
แล้วก็เป็นเรื่องที่เราไม่ชอบแล้วก็ไม่พอใจ
what we don't like and we are disappointed.
พระเจ้ามองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะขอบคุณพระองค์ในทุกๆเรื่องเลยที่เกิดขึ้น
God uh, thinks that it's very important for us to give thanks to Him in everything that happened to us.
เออ มาดูกันว่าทำไมพระเจ้าถึงประสงค์แบบนี้นะ ครับ
What are the reasons that God wants us to do that?
ทำไมพระเจ้ามองว่าสำคัญที่เราจะขอบคุณพระองค์ในทั้งเรื่องที่เรามองว่ายากและก็เรื่องที่เราชอบนะครับ
What are the reasons that God wants us to give thanks to Him in those things that is hard and at the same time things that we like?
มาดูพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งนะครับ
Let's look at another scripture.
และเราทราบว่าพระเจ้าช่วยให้ทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีแก่บรรดาผู้ที่รักพระเจ้าคือบรรดาผู้ที่พระเจ้าได้เรียกด้วยความประสงค์ของพระองค์
And we know that in all things God works for the good for of those who love Him, who have been called according to His purpose.
ในจอนะครับจะเห็นว่าผมขีดเส้นใต้คำว่าทุกสิ่งไว้นะครับ
And I underline the word all things.
ข้อพระคัมภีร์ที่เพิ่งเราอ่านไปเมื่อสักครู่นะครับบอกให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่ง
The scripture said we have to give thanks to God in all things.
ทั้งที่เรารู้สึกชอบและก็ทั้งที่เรารู้สึกว่ายากนะครับ
Those things that we like and those things that are difficult.
และข้อพระคัมภีร์ที่อยู่ในจอในตอนนี้นะครับบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยพระเจ้าจะทำให้เกิดผลดีกับเรา
And the scripture said all things God will work, uh, for the good for those who love Him.
ดังนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราทั้งเรื่องที่ยากและเรื่องที่เรารู้สึกว่าชอบใจพระเจ้าจะทำให้เกิดผลดีกับเรานะครับ
So all those things that we are happy with or something, or those things that is hard, God will work all of that to, uh, be good for us.
เรื่องที่เราไม่ชอบนะครับที่ได้เกิดขึ้นพระเจ้าจะใช้เป็นอุปกรณ์สร้างสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับ
God used those things that we dislike to be good tool to help us to grow.
เอ่อตอนนี้นะครับก็ให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เราชอบก่อนก็แล้วกันนะครับ
So let's, uh, we will focus on the part that we like first.
นะครับก็อยากจะใช้เวลาให้เราใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับคิดถึงปีที่ผ่านมา
So just spend this time to think about, uh, the things that we like in the last year.
มีอะไรบ้างเอ่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ชอบนะครับ
What are the things that it has happened and you like those things?
เป็นสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแฮปปี้มากๆนะครับ
Those things that make you happy.
ก็ให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านั้นนะครับ
Uh, we wanna give thanks to God for, for that, that go-, good things.
ก็มีหลายเรื่องที่ดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตผมในปีที่ผ่านใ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 นปีนี้นะครับ
And for me, I have many good things happened to me.
เอ่อก็ มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ
So one thing I would like to share with you
ก็คือการที่ลูกชายเนี่ยนะครับได้ได้ย้ายโรงเรียนนะครับไปโรงเรียนนานาชาติที่เหมาะกับเขามากๆนะครับ
is uh, my son get to move his school to the international school that will that he fits so well.
เขาก็รู้สึกว่าทั้งเพื่อนๆนะครับแล้วก็คุณครูเนี่ยก็ก็เป็นอะไรที่เขาชอบนะครับ
He, he really enjoys his friends in this school and he, his uh, teachers.
แล้วก็ระบบการเรียนก็เหมาะกับเขามากๆนะครับ
And the school systems is just good for him.
เมื่อเมื่อลูกๆชอบเมื่อลูกชอบโรงเรียนนะครับพ่อแม่ก็มีความสุขนะครับ
So when my son, he likes the school, uh, as parents, we are very happy.
จริงๆแล้วนะครับก่อนที่ลูกจะไปสมัครเข้าโรงเรียนนานาชาติแห่งนี้นะครับผมก็ดูอีกแห่งหนึ่งไว้ด้วยนะครับ
Actually, before my son uh, attended this school, I looked for the, the school and I thought about another school.
ก็จำได้วันหนึ่งผมก็เดินลงบันไดนะครับ
And I remembered one day I was walking downstairs.
ก็มีก็มีความคิดที่จะโทรไปสอบถามที่โรงเรียนนานาชาติอีกที่หนึ่งนะครับ
And I had the idea to call and ask about the school in another in international school.
ขณะที่ล้วงมือขณะที่มือนะครับล้วงเข้าไปในกระเป๋าเพื่อจะหยิบโทรศัพท์นะครับ
While I was picking my phone from the pocket,
พระเจ้าพูดเข้ามาที่ใจอย่างอย่างอย่างชัดเจนมากๆนะครับ
God spoke to my heart clearly.
พระเจ้าบอกว่านาธานต้องไปโรงเรียนนานาชาติแห่งนี้
God told me that uh, Nathan will go to this international school.
พระเจ้าพูดชัดเจนมากๆ
God spoke so clear.
ผมเนี่ยรีบวางโทรศัพท์ผมใส่โทรศัพท์กลับไปในกระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ
So I put my uh, phone in my pocket
แล้ว
immediately.
นะครับผมผมผมเอาโทรศัพท์เนี่ยใส่กระเป๋าด้วยความยำเกรงพระเจ้า
And I put my phone back in the pocket with fear of God.
แล้วก็ไม่ได้โทรไปหาอีกโรงเรียนอีกอีกเลยนะครับ
And I didn't call another international school at all.
ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับลูกของผมก็สอบเข้าโรงเรียนนานาชาติในนี้ได้นะครับ
And I'm, I'm so thankful that my son just passed the exam to enter to this international school.
เทอมแรกส่วนใหญ่ก็เรียนออนไลน์นะครับ
So the first term, he just studied online.
แต่แต่ในความเห็นของผมผมว่าเขาก็ทำได้ดีมากๆนะ ครับ
And in my opinion, he, he did so well.
จากวันนี้ไปนะครับจนถึงสิ้นปีนะครับก็ให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่ดีๆต่างๆที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับ
So uh, we just thought about uh, for the last year, we, we wanna give thanks to God for the good things that He has done for us.
นะครับอยากให้ทุกๆคนเลยนะครับคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราที่เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับในในในปีนี้ทั้งปีนะครับ
So I would like to encourage all of you to think about all the good things that has happened to you in the last year.
This year actually
In this, this year,
this year The year two thousand twenty-one
Uh, okay.
this year.
Thank you. It's clear, right? Yeah.
นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับตั้งแต่มกราจนถึงธันวานะครับ
So I'm, I'm grateful for what has happened, uh, or the good things that has happened to us from January to December.
นะครับโอเคนะครับก็สำหรับพี่น้องเองนะครับก็อยากจะหนุนใจพี่น้องให้ทำสิ่งเดียวกันนะครับ
So I want to encourage all of you to do the same thing.
นะครับให้เราคิดดูว่าตั้งแต่เดือนมกราจนถึงธันวาปีนี้มีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งดีๆที่พระเจ้าได้ทำให้กับเรา
Think about, uh, what happened or the good things that God has done for us from January to December.
นะครับก็จะทำให้เราได้ซาบซึ้งถึงพระคุณของพระเจ้านะครับ
So we will appreciate all the goodness of God in our lives.
และพระคัมภีร์ก็บอกให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่มีสิ่งที่ที่ยากมากๆที่เกิดขึ้นกับผมด้วยเช่นกันนะครับ
I have experienced, uh, many difficulties.
นะครับก็มีมีเรื่องที่ยากมากๆเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดให้ฟังนะครับ
So one of the difficulties that I would like to share with you
เอ่อตอนนั้นนะครับเป็นเป็นต้นเดือนกันยายนนะครับ
and is the beginning of, uh, September.
แล้วเปิ้ลก็ผ่าตัดนะครับ
And Apple, my wife, has a surgery.
เออผมก็ก็ไปอยู่ที่ห้องผ่าตัดกับเปิ้ลนะครับเออไม่ใช่นะผมไปอยู่ในผมไปอยู่ในห้องพักที่โรงพยาบาลกับเปิ้ลนะครับเพื่อไปดูแล
So I was at the hospital to take care of her.
ก็วันหนึ่งก็กลับมาที่บ้านนะครับเพื่อจะมาเอาเสื้อผ้านะครับเพิ่ม
So I, I came home to, uh, pick up my clothes and to go back to the hospital.
ก็จำได้ว่าวันนั้นเป็นวันพฤหัสนะครับ
And I remember it was on Thursday.
ผมก็ตัดสินใจที่จะออกกำลังกายนะครับที่บ้าน
And I decided to do the some exercise at home.
ก็อยากจะออกกำลังกายเพื่อที่จะคิดว่าเพื่อที่จะปล่อยความเครียดออกไปนะครับ
I want to, uh, release my stress, so I exercise.
ก็เมื่อออกกำลังกายเสร็จก็ก็เหนื่อยมากนะครับ
And I was very tired.
แล้วก็มันเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่า panic attack นะครับ
And, uh, suddenly the panic attack just happened to me.
เออผมก็รู้สึกเหมือนเหมือนหัวใจจะวายนะครับ
And I felt like my heart, uh, is like the heart attack.
เออก็ก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะตายนะครับ
And I felt like I was about to die.
ก็เลยโทรหาเพื่อนคนหนึ่งให้มาหาผมนะ ครับ
So I called one of my friends.
แล้วให้ให้เขาขับรถเนี่ยพาผมไปที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลนะ ครับ
And I asked him to, uh, drive me to the hospital.
เอ่อหมอก็ตรวจผมอย่างละเอียดนะครับ
And the doctor just checked me very, uh, roughly.
เอ่อแล้วก็ขณะที่ขณะที่ผมกำลังรอการตรวจนะครับขณะที่ขณะที่กำลังรอผลการตรวจจากหมอเนี่ยพระเจ้าก็พูดกับผมนะครับ
And while I was waiting, uh, for the doctor to check me, and God was speaking, uh, was speaking to me.
เอ่อพระเจ้าบอกว่ามีบางสิ่งในตัวผมที่ผมต้องแก้ไข
God told me that there is something that uh, is going wrong in my life that I need, need to be corrected.
แล้วพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าอยากจะให้ผมรู้ก่อนที่จะสายเกินไป
And God told me that He wants me, He wanted me to know before it would be too late.
ผลการตรวจนะครับร่างกายของผมก็ปกติดีทุกอย่างนะครับ
And the result of the medical checking, it was fine. I was fine.
หมอบอกว่าผมเครียดเกินไปนะ ครับ
The doctor said I was too stressful.
สองวันต่อมานะครับผมก็ก็รู้ว่าโอเคตัวเองเนี่ยได้ได้เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า เบิร์นเอาท์นะครับ
So, and two days later, I found out that I was in the uh, process of being burned out.
สองสัปดาห์แรกก็ยากมากนะครับ
So the first two weeks, it was very hard.
ก็ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า anxiety disorder นะครับ
And I experienced anxiety disorder.
ความกลัวนะครับแล้วก็ความกลัวกับความเครียดก็ผสมกันยุ่งไปหมดนะครับ
I had fear and stress is all messed up.
เออมันเหมือนเส้นด้ายที่พันกันยุ่งแล้วก็ต้องค่อยๆแกะออกทีละน้อยทีละน้อยนะครับ
It's like all the yard that is just uh, so uh, messed up.
เออ ผม
And I have to learn to untie it.
ผมผมเห็นหลายสิ่งที่ตัวเองต้องแก้ไขนะครับ
And I saw many things that I have to learn to sort it out.
เออสิ่งหนึ่งก็คือการที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยผิดไม่ได้นะครับ
And one thing that I learned is I learned that I cannot make any mistakes.
เออผมมีความเป็น perfectionist นะครับ
Because I am a perfectionist person.
และมองว่าการทำอะไรผิดพลาดเนี่ยมันไม่โอเคนะครับ
And I think it's not okay to make a mistake.
ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดนะครับผมจะคิดวนเวียนอยู่กับความจะคิดวนเวียนอยู่กับสิ่งที่ทำผิดพลาดไป
If I do any mistake, I will keep uh, thinking about those mistakes.
แล้วก็จะวนแล้วก็จะกล่าวโทษตัวเองนะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่า
And I, I would accuse myself all over.
ถ้าคนอื่นทำอะไรผิดพลาดนะครับผมก็จะไม่ค่อยพอใจนะครับ
And if anyone made a mistake, I also feel disappointed.
ก่อนเบิร์นเอาท์นะครับผมก็สอนคณิตศาสตร์ลูกนะครับ
So before being burned out, I taught uh, my son mathematics.
สอนเสร็จก็คิดว่าเขาจะทำการบ้านได้ถูกต้อง
And I just thought that, okay, after teaching him, he would uh, do homework correctly.
แต่ปรากฏว่าเขาก็ยังทำไม่ได้เขาก็ยังทำผิดนะครับ
But it turns out to be that he could not make it correctly. He made a mistake.
ผม ผมรู้สึกโมโหนะครับโมโหมากๆเลยนะ ครับ
I was very angry.
ช่วงที่ผม burnout เนี่ยผมผมเข้าใจสิ่งที่เอ่อเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับ
And being burnt out, understand that what I did was not right.
เอ่อความเป็น perfectionist ที่ที่รู้สึกว่าผิดไม่ได้เนี่ยมันทำให้ผมเครียดนะครับ
For me as a perfectionist, it makes me to become so too stressed.
นะครับคือการที่เรารู้สึกว่าเราผิดไม่ได้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเครียดมาก
Because uh, I, I just think I cannot make a mistake. Otherwise, I, I would be so stressed.
แล้วแล้วความเครียดก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการ burnout นะครับ
And being stressed caused me to experience burn, burnout.
เอ่อความเข้าใจนี้นะครับก็ทำให้มุมมองของผมต่อชีวิตก็เปลี่ยนไปนะครับ
And this understanding uh, changed the perspective of my life.
ผมก็เริ่มที่จะมองผมก็เริ่มที่จะมีมุมมองต่อชีวิตแบบใหม่นะครับ
I have the new perspective in my life.
ชีวิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการทำทุกอย่างให้ perfect
Life is not about making everything perfectly.
เอ่อชีวิตไม่ใช่เรื่องของการทำผิดพลาดไม่ได้นะครับ
Life is not about no mistakes in life.
แต่แต่ชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องของการลองผิดลองถูกแล้วก็เรียนรู้นะครับ
But life is about trying uh, do this and that and learn from the mistakes.
เราผิดพลาดได้นะ ครับ
We can make a mistake.
แล้วเราก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตนะครับ
And then we can learn and grow from those mistakes.
ผมก็มองชีวิตแบบใหม่จริงๆเลยนะครับ
I have the new perspective of my life.
จากเดิมคือทุกอย่างต้อง perfect ผิดพลาดไม่ได้
Before, I thought everything need, needed to be perfect and no mistake.
ตอนนี้ก็มองใหม่ว่าเราทำผิดพลาดได้ในชีวิตนะครับ
And now I have the new perspective that I can make mistake.
เพราะชีวิตเป็นเรื่องของการเรียนรู้นะครับเป็นการลองผิดลองถูก
Because life is about learning. We can learn from our mistakes.
เราเรียนรู้แล้วเราก็เติบโตนะครับ
We learn and then we grow.
เราเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วเราก็เติบโต
We learn from mistakes and then we, we grow.
ดังนั้นความผิดพลาดก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตนะ ครับ
So it's normal, it's common, it's okay to make a mistake.
ก็ทำให้ผมเนี่ยที่เป็นศิษยาภิบาลนะครับก็มองคริสตจักรเปลี่ยนไปด้วยนะครับ
And as a pastor, I look at the church differently.
คริสตจักรก็ไม่ใช่ที่ที่เราจะมาเทศนาแบบแบบ perfect นะครับ
The, the church is not a place for me just to preach every week perfectly.
คริสตจักรก็ไม่ใช่ที่ที่ทีมนมัสการเนี่ยจะมาเล่นดนตรีอย่าง perfect นะครับ
And the church is not a place for the worship team just to have the uh, perfect music.
แล้วก็ไม่ใช่ที่ที่คนในโบสถ์เนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันแบบ perfect นะครับ
And it's not a place for everyone to have a perfect relationships.
แต่เป็นที่ที่เราเนี่ย ผิดพลาดได้นะครับ
But it's a place that where everyone can make a mistake.
เราเรียนรู้แล้วก็เติบโตจากความผิดพลาดของเรา นะครับ
And we come and then we learn from the mistakes and then we grow.
ผู้สอนก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตจากความจากความผิดพลาดในการสอนของตัวเองนะครับ
As a preacher, we can learn and then, uh, we can make mistake and then grow from the mistakes.
ทีมนมัสการก็เรียนรู้นะครับแล้วก็เติบโตจากการทำผิดพลาดของตัวเองนะครับ
And the worship team can also learn from the mistakes that they have done and then they can learn.
สมาชิกคริสตจักรก็เรียนรู้จากความผิดพลาดในเรื่องความสัมพันธ์ที่มีต่อกันนะครับ
And all the members can learn from the mistakes in the relationship and then we grow.
นะครับแล้วก็เติบโตด้วยกันนะ ครับ
And we grow together.
ครั้งหนึ่งนะครับเอ่อก็ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอันนี้เนี่ยพงจำได้ไหมนะครับ
One time, I don't, I'm not sure Pong remember this or not.
แต่ครั้งหนึ่งเนี่ยเอ่อพงเนี่ยลืมเอาเลขบัญชีธนาคารเนี่ยนะครับใส่ลงไปในสไลด์ของ PowerPoint นะครับ
One time, Pong forgot to put the account number in the PowerPoint presentation.
นะครับก็ตอนนั้นเนี่ยนมัสการเสร็จปกติคริสตจักรก็จะโชว์หมายเลขบัญชีธนาคารบนจอนะครับ
So after the worship, every time we will uh, uh, show the PowerPoint uh, of the bank account.
แต่พงลืมใส่พงก็มามองพงพงก็มองว่าที่ผมพูดด้วยความตกใจพี่คิงพี่คิงขอโทษครับผมลืมใส่เลขบัญชีธนาคาร
And Pong forgot, and then Pong just, uh, turned to me and he said, Oh, P K, I'm sorry, I forgot to put on the, the PowerPoint slide about the bank account of the church.
ก็ถ้าเป็นช่วงก่อนเบิร์นเอาท์ผมคงจะรู้สึกโมโหแล้วก็หงุดหงิดมากนะครับ
If that happened before, uh, I turned to be burned out, I would be very frustrated and angry.
แต่ผมเพิ่งจะเปลี่ยนมุมมองนะครับต่อต่อชีวิตนะครับในช่วงเบิร์นเอาท์
But because my perspective has been changed, uh, during burnout,
ผมก็บอกพงทันทีเลยนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเลย
and I just told, I just told Pong immediately that it's okay, no problem.
ผมก็บอกลูกของผมด้วยนะครับว่าเออหลังจากที่พ่อหายจากการเบิร์นเอาท์เนี่ยลูกจะได้พ่อเวอร์ชั่นใหม่นะครับ
And I also told my son that after I being better, after being burned out, uh, my son will have a new daddy.
ลูกจะได้มีลูกจะได้รับพ่อเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับ
My son will have a new version of, uh, being a daddy, which, which will be better version.
เออจะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตให้การเบิร์นเอาท์เกิดขึ้นกับผม
What would happen if God didn't allow me to experience, uh, burnout?
ผมก็เห็นตัวตนผมเห็นตัวเองนะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มีความเครียดสูงมากนะครับมามาทั้งชีวิต
And I have seen that all of my life I grew up with stress.
อ่าแล้วผมก็มองว่าชีวิตเป็นเรื่องที่ต้องทำทุกอย่างให้ perfect แล้วก็ผิดพลาดไม่ได้เลย
And I thought that life has to be perfect and no mistakes.
ผมก็เป็นคนที่มีความเครียดสูงตลอดเวลานะครับ
And I always have uh, stress all the time.
จากการศึกษาของแพทย์นะครับ
And from the medical uh, research,
เอ่อสถิตินะครับทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับ
the statistics from the science,
คนที่มีความเครียดสูงมากๆเนี่ยจะอายุสั้นนะครับ
those people who have a high stress will have uh, will live uh, will have a short life.
ดังนั้นถ้าถ้าภาวะเบิร์นเอาท์ไม่เกิดขึ้นกับผมผมก็คงจะเป็นคนเอ่อคงคงจะเป็นคิงคนเดิมที่ที่มีความเครียดสูงมากๆต่อไปนะครับ
So if I, I don't experience burnout, then I would live my life under stress, high stress all the time.
ก็คงจะเป็นคนก็คงจะเป็นคนประเภท perfectionist ที่ทำผิดพลาดไม่ได้ต่อไปนะครับ
I would continue to live my life as a perfectionist and no try trying to have no mistakes in life.
ก็คงจะตายเร็วนะครับ
I would experience a premature death.
ผมขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเบิร์นเอาท์ที่เกิดขึ้นนะ ครับ
So I'm thankful for my experience of being burned out.
ทำให้เห็นสิ่งที่ตัวเองต้องแก้ไขนะครับ
So I know that I have to change my perspective.
ก็เชื่อว่าทำให้อายุยืนยาวขึ้นนะ ครับ
And I believe I can live longer.
เพราะว่าการการแก้ไขตัวเองในเรื่องนี้ทำให้ผมก็ก็มีความเครียดน้อยลงนะครับ
Because after being, uh, after, after I sort this out and uh, I, I am kind to myself much more.
อ่าหรือหรือผมเองก็จัดการกับความเครียดและความกังวลได้ดีขึ้นนะ ครับ
And I learn to manage my stress much better.
ก็เชื่อว่าทำให้อายุยืนยาวขึ้นนะครับ
So I think I will live longer.
แล้วก็เห็นความรักของหลายๆคนนะครับที่ที่ที่มาช่วยพยุงผมนะครับ
And I have experienced all of uh, people who loves me and carry me and walk beside me along the way.
ก็เห็นหลายคนนะครับมาช่วยรับภาระต่างๆของผมไปนะครับ
Many people help me to carry the burdens for me.
เอ่อผมก็ยังไม่หายดีจากการเบิร์นเอาท์นะครับ
I'm not totally well,
แต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
but I'm on the progress and I'm better.
ตอนนี้ก็ก็ยังต้องเทศนานะครับสลับกับคนอื่นในแต่ละอาทิตย์นะครับ
So right now I still have to preach uh, once every two weeks.
เออก็ให้เราใช้เวลาสักครู่นะครับคิดถึงสิ่งยากๆที่เกิดขึ้นในตลอดทั้งปีนี้นะครับ
So I would like uh, to ask of us to spend time to think about all the difficulties in our lives in the in this year.
นะครับเราอาจจะยังไม่เห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ยากๆเหล่านั้นนะครับ
You might not see any good things out of those hard situations,
แต่จะมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นแน่ๆนะครับ
but there will be good things out of that difficulties.
ดังนั้นนะครับให้เราขอบคุณพระเจ้าได้เลยนะครับสำหรับสิ่งที่ยากๆที่เกิดขึ้น
So we can give thanks to God ahead of what going, what was going to be good out of that uh, difficulties.
นะครับจากจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีก็ ก็แค่ห้าวันเองนะครับ
So th- there will be five days left before the end of the year.
นะครับก็ก็ให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่ดีและไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ
So we want to give thanks to God for both good things and bad things that happen to us.
นะครับโดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่ยากเรายิ่งต้องขอบคุณพระเจ้านะครับ
And especially for those uh, difficult uh, experience, we, we should give thanks to God.
นะครับอยากจะอยากจะอ่านพระคัมภีร์อีกสักครั้งนะครับ
So I wanna
บนจอนะครับ
repeat reading the scripture again.
และเราทราบว่าพระเจ้าช่วยให้ทุกสิ่งเป็นไปด้วยดีแก่บรรดาผู้ที่รักพระเจ้าคือบรรดาผู้ที่พระเจ้าได้เรียกตามความประสงค์ของพระองค์
And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose.
โอเคให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ
Let's pray.
ขอบคุณพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์
Father, I, I thank you so much
สำหรับเรื่องที่ดีและไม่ดีที่เกิดขึ้น
for all the good things and the bad things that has happened to us
ตลอดทั้งปีนี้
in this year.
เราขอบคุณเพราะเรารู้ว่าพระองค์จะทำให้พระองค์จะใช้ทุกๆสิ่งสร้างสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตเรา
We give thanks to you because we know that you're going to uh, use all those things to turn to be good for our lives.
เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์ เจ้า
And we thank God uh, in Jesus' name.
เอเมน
Amen. สวัสดีค่ะ